คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ทุกคนตอนนี้ RoV มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมทุกคนอย่าลืมเข้าไปล็อกอินเพื่อรับตัวละครนี้กันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวลับแล้วกันตัวลับที่หายากที่สุดของอัปเดตนี้นะครับผมของอัปเดตนี้นะย้ำก่อนนะนั่นก็คือมาโดกะนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับมาโดกะ Goddess Ultimate นะครับผมเรามาดูข้อมูลครับ ตัวนี้จะเป็นตัววางแอร์ตีแอร์เนาะแล้วก็จะเป็นธาตุแสงนะครับตีเวทนะครับตั้งแต่ในการรีวิวเนี่ยเป็น Triple S หมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็น buff กิจแล้วก็ถ้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill T กันนะครับ skill T อัพไปแค่นี้เนาะก็คือจะอัพเป็นลด cooldown กับ cri damage นะครับเรามาดู blessing ครับ blessing เนี่ยก็จะเป็นยืนธรรมดาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราลองกดใช้ดูนะครับ กดใช้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้โอ้มีออร่าฟุ้งฟิ้งแต่ไม่มีปีกให้แฮะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการหามาโดกะจะมีวิธีการหาคือต้องหาในประตูครับเห็นคำว่า Extreme Beach Spawn ไหมฮะนี่คืออันนี้นะครับมันจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่น ทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยดูเวลาตรงนี้ก็ได้ว่า19 นาทีเนี่ยประตูจะเปิดเนาะทีนี้พอประตูเปิดเนี่ยมันจะมีเวลาให้เข้าแค่1ครั้งนะครับผม มีเวลาให้เข้า10 นาทีแล้วเข้าได้แค่1ครั้งนะครับผมประมาณนี้พอถ้ามันเปิดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า despawn หมายความว่ามันจะ ปิดในอีก10 นาทีอะไรประมาณนั้นนะครับก็วิธีการหาประมาณนั้นเนาะส่วนของ EVO เนี่ยก็คือเราต้องมา EVO ในน่าจะต้องใช้อันนี้นะ นี่ Soul Gem นะครับคือต้องหาไอตัวของไข่ใหญ่นะครับ ไข่ใหญ่คือมันจะมีไข่เล็กกับไข่ใหญ่ <laughs> นะครับเนี่ยไอไข่ใหญ่เนี่ยมันต้องหาจาก อันเนี้ยไอ game mode เนี่ยมันจะมีโอกาส 50% ในการได้นะครับผมก็ไปสามารถหากันได้เนาะเนี่ยใช้ไข่ใหญ่เนี่ย100 ฟองนะครับแลกของ EVO มาโดกะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของน้องนัทนะครับผมขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map นี้ผมว่าตัวของมาโดกะเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับจะมีคน spoil มาว่า skill กด1ทีโอ้ ป่ะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมค่าวางของมาโดกะอยู่ที่ 1,500 นะครับ วางไปเลยโอ้วงใหญ่อยู่นะ การโจมตีนะครับเป็น Circle LE นะแล้วก็ เหมือนยิงศรออกไปนะครับ ศรแห่งความรักนะนี่ระเบิดแค่นี้ แค่นี้นะครับมีแค่ <laughs> นี้จริงๆเรามาดูข้อมูลกันนะครับข้อมูลของมาโดกะเนาะเป็น buff กรีดถ้วยนะครับวางแอร์ตีแอร์เนาะแล้วก็จะเป็น ตีเวทนะครับธาตุแสงนะครับเรามาดูในส่วนของ info กันนะครับผมหรือ passive นั่นเองนะครับ passive แรกนะครับ Power Wish นะครับผมทุก 90 วินะครับจะ random buff นะครับผมโอ้ จะ random buff นะครับเป็น เวลา 60 วิเหรออ่ะ buff อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือจะ random ได้แค่อันเดียวเนาะอันแรกนะครับก็คือจะบวก damage 50% แต่ลบ damage 50% ทุกตัวละครใน map นะครับอ๋อหมายถึงว่าบวกให้ตัวเองแต่ลบให้ลบของคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับบวก ระยะ 50% แต่ลบระยะ 20% ทุกตัวละครใน map นะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมมันดูเป็นตัวที่เหมือนเล่นคนเดียวยังไงไม่รู้อ่ะ อันต่อไปครับผมลบ cooldown 50% นะครับผมแต่บวก cooldown ให้ทุกตัวละครใน map 15% นะครับ บวก Critical Rate นะครับผมนั่นก็คือ Critical Chance เนาะ 50% นะครับแต่ลบ Critical Chance ทุกตัวละครใน map นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแบบว่ามันเหมือน มันชงให้ตัวเองอะแต่มันแบบ ไปแบบเบียดเบียนคนอื่นอะ <laughs> มันเหมือนมันแบบไปเบียดเบียนคนอื่นอะอันนี้คือ passive แรกนะครับ passive 2ครับ Hope นะครับ Hope เนาะการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส 15% ที่จะติด Purify นะครับ ศัตรูที่โดน Purify เนี่ยผมจะโดนเราเนี่ย จะได้ damage แรงขึ้น 1% แล้วก็ระยะ 1% เนาะ สำหรับทุกตัวที่เข้ามาในระยะนะครับที่ติด Purify เนาะแล้วก็เมื่อศัตรูตายลงนะครับผมตัวของศัตรูที่ได้ buff Purify เนี่ยที่เราได้จากตัวที่ติด Purify เนาะก็จะหายไปนะครับอันนี้คือ buff อันนี้เนาะก็คือได้มาแล้วก็หายไปนะครับ อ่ะอันที่2ครับ Auto Salvation นะครับผมทุก 60 วิครับจะคัดลอกทุกตัวละครที่อยู่ในระยะนะครับผมแล้วก็จะยิง จะเหมือนจะมาว่ายิง damage 75%เหรอ แล้วก็จะใช้เอฟเฟกต์สุ่มลูกศรเนาะเอฟเฟกต์สุ่มเนี่ยผมไม่รู้นะ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เท่าที่แปลเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมเหมือนประมาณว่า 75%เนี่ยเหมือนจะมี damage ของอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะอันต่อไปครับผมอันสุดท้ายเนาะ Fallen Goddess เนี่ยครับผมเมื่อฐานเนี่ยครับมีเลือดเหลือแค่หนึ่งนะครับผมจะแปลงร่างเป็นแม่มด <laughs> แปลงร่างเป็นแม่มดเหรอ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดเวลาเป็นเวลา 20 วิเนี่ยครับผมจะหยุดเวลาศัตรู 20 วิเหรอ แล้วศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใน map จะหยุดเวลาเป็น 20 วิศัตรูที่อยู่ใน map ก็จะโดน จะทำให้โดนเดินช้าลง 15%โดยอัตโนมัติ แล้วก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%จาก unit นี้จนกว่าจะตายนะครับ อันนี้คือตามที่แปลมาเนาะเรามาดู damage กันครับ damage 4ล้าน7นะครับ วงการโจมตี 45 cooldown 2.7 นะครับ ขั้นต่อไป 2,000 ครับ damage 7ล้านครับ วงการโจมตี 46 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไป 3,500 ครับ โอ้โห อันนี้รีบรีวิวเลย damage 13 ล้านครับ วงการโจมตี 48 cooldown 2 วินะครับ เท่าเดิมเลยนะครับ ขั้นต่อไปครับ 6,000 นะครับผม damage 23 ล้านครับ วงการโจมตี 48 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ 9,000 นะครับ damage 38 ล้านครับ วงการโจมตี 48 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ 19,000 นะครับ แล้วก็เป็น skill เป็น Magician Arrow นี่ครับ อ่ะ ก็ยังเป็น Circle AOE เนาะ แต่เป็นการยิงเอฟเฟกไปอย่างนี้นะครับ มา เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ damage นะครับ 76 ล้านครับ วงการโจมตี 52 นะครับ cooldown ลดลงเหลือ 1.69 อันนี้น่าจะโดน น่าจะมี passive ในส่วนของตรงนี้เนาะ อ่ะ ขั้นต่อไปครับ 30,000 นะครับ damage 108 ล้านครับ วงการโจมตี 54 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ 55,000 ครับ damage 146 ล้านครับ วงการโจมตี 57 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไป 85,000 ครับ damage ครับ 191 ล้านครับ วงการโจมตีเท่า วงการโจมตีเนี่ย 63.1 cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ 102,000นี่ครับผม แล้วก็เป็น skill เนาะ Magical Arrow Shower นี่ครับ damage อุ้ย โอ้ Full AOE ครับ การโจมตีเป็น Full AOE อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเรามาดูเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เหมือนเป็นการยิงไอ้นี่ขึ้นไปเนาะ อ่ะ ทีนี้ damage ครับ กระโดดมาเป็น 605 ล้านครับ วงการโจมตี 67 cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 4.7 นะ ขั้นต่อไปครับผม 300,000 ครับ damage 668 ล้านครับ วงการโจมตี 72 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ 500,000 นะครับ อันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วเนาะ อู้ค่าอัพเป็นล้านเลยนะ damage เนี่ย 716 ล้านครับ วงการโจมตี 75.1 แล้วก็ cooldown เนี่ย 9 วินะครับ อู้ cooldown เยอะมากนะครับ อันนี้คือ skill T ยังไม่ตันด้วยนะ เนาะ ก็ดูก็รู้แล้วครับว่าต้องอัพสายคินั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ มี skill กดเพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นะครับผม โอ้โห skill กดนี้ครับผม You shall never despair นะครับผม เนี่ยกด God Death Mode Only เหรอ เมื่อกด skill จะทำ damage 1ที ฮะ1ที เออจริงด้วยว่าหนึ่งทีด้วยว่ะทุกตัวละครที่อยู่ใน map นะครับ ถ้าตัวละครแบบ type special เนาะก็คือจะโดน damage แรงขึ้น 2 เท่านะครับ แล้วก็จะลดเลือดบอส 50%นะครับ โอ้ทำ damage หนึ่งทีไม่พอยังลดเลือด 50%อีกนะครับแล้วก็ศัตรูแล้วก็มอนที่เป็นมอนปกติเนาะก็จะโดนลดเลือด 20%นะครับประมาณนี้ศัตรูเนี่ยก็ จะโดนเหมือนโดน Despair Quick หรอ แล้วก็จะเพิ่ม damage ทั้งหมดนะครับ โอ้ มีเพิ่ม damage ให้ด้วยนะ dot damage ครินะครับผม 100%นะครับ เป็นเวลา 150วินะครับ แล้วก็จะ mark ศัตรูทุกตัวติด Purify ทั้ง map เป็นถาวรนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของ skill กดเนาะ เรามาดูหน่อยซิว่า skill กดเป็นยังไงนะครับ ไหนดูซิเราปิดไปหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองกดดูนะครับผม บึ๊บ โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงโลกแตกเลยเหรอ โอ้ <laughs> cooldown นะครับ 6,000 วินั่นเองนะครับผม อันนี้ในส่วนของมาโดกะเนี่ยเอ้ย ผมถือว่าโอเคนะ ตี full AOE เป็นท่าแสงด้วยถือว่าเก่งนะครับ ถ้า skill T เนี่ยก็เป็นสายคีแล้วกันเนาะ cooldown เนี่ยน่าจะลดเหลือสัก 8.5 ได้นะ เออ อันนี้นะครับผม skill T นี่เอ้ย skill กดเขานี่โกงเหมือนกันนะเออแล้วก็ passive หลาย ๆ อย่างนี่ก็โอเคนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ลองในส่วนของถ้าเลือดเหลือ1ด้วยนะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่เลือดจะเหลือ1นะครับ จะต้องมีแบบ มีพลาดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเลือดเลย เลือดเลยเหลือ1นะครับผมอันนี้ passive แบบนี้เนาะแต่ยากจริงๆนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของมาโดกะนะครับผมที่บอกเลยว่าสามารถไปเล่นได้นะ แล้วก็เก่งด้วยเออผมมองว่าเก่งนะ ตีเอ้ยเดี๋ยวนะ damage 1.7B โอ้โหเอ้ย 1.07B เอ้ย damage เยอะอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวในส่วนของมาโดกะนะครับผมก็ก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม